ก็กราบสวัสดีนะฮะ ช่วงนี้ผมก็จะขออนุญาตนำบทเพลงของครู คือ พี่แอลยอดรักสลักใจใน ก็ ระดับครูเลยนะฮะ ผมอยากจะนำบทเพลงของครูเพลงนี้มาขับขานเพราะเป็นเพลงที่ผมว่ามันมีความหมายมากสำหรับ เด็กๆนะ ฟังผลงานเพลงครูประชาบาลนะก็ เพลงนี้ผมก็ชอบนะฮะชอบมาก คงเป็นเวอร์ชั่นก็ร้องสดๆนะฮะ ฟังครูประชาบาลนะผมกราบขออนุญาตต้นฉบับกราบครูรำลึกถึงครูด้วยนะฮะ ผมไม่ผมยังรู้ผมไม่เก่ง ก็กราบขออภัยด้วยนะฮะถ้าผิดพลาดยังไงนะฮะร้องสดๆบ้างเนาะ ฟังครูประชาบาลฮะ ชีวิต หดหู่ ครูประชาบาล เปรียบเรือโดยสาร เหมือนสะพานหนอชีวิตครู สอนเด็กให้เรียน ภาคเพียรให้มีความรู้ ใครบ้างจะเห็นใจครู มาดูครูประชาบาล บางครั้งครูว่า ก็หาว่าร้าย ถูกสั่งให้ย้ายไปในถิ่นกันดาร ลำบากลำบน ต้องทนแสนทรมาน ถึงไกลต้องไปช่วยงาน ต้องการสอนเด็กให้ดี นี่แหละนะ เกิดมาเป็นครูสอนคน แต่บางคน มองคนข้ามครูเสียนี่ ไม่บูชา แล้วกลับมาย่ำยี ถึงศิษย์จะไม่ปราณี แต่ครูนี้ยังมีเมตตา ถึงใครลบหลู่ โทครูอย่างเรา ตื่นนอนตอนเช้า ก็เฝ้า แต่สอนวิชา เหน็ดเหนื่อยเพียงใด ใกล้ไกลครูไม่เคยว่า ขอเพียงให้ มีวิชา ที่ปรารถนา ของครู ถึงใครลบหลู่ โทครูอย่างเรา ตื่นนอนตอนเช้า ก็เฝ้าแต่สอนวิชา เหน็ดเหนื่อยเพียงใด ใกล้ไกลครูไม่เคยว่า ขอเพียงให้ มีวิชา ที่ปรารถนา ของครู 10 นิ้วก็กราบขอบคุณอย่างสูงฮะ